สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวกางเกง ขา ปลายขาบานครับหรือว่า ทางฝรั่งเขาจะเรียกว่า bell bottom bottom คือส่วนล่างครับ bell ก็คือระฆัง bell bottom ก็คือลักษณะ ปลายขาที่บานออกมาหรือเขาเรียกว่า flare ตัวนี้เป็นรุ่นหกสี่หกครับเป็นรุ่นหกสี่หกซึ่งเป็นกางเกงที่ ออกมาในยุคเจ็ดสิบออกมาในยุคเจ็ดสิบก็ ยุคนั้นก็เป็นยุคของบุปผาชนเบ่งบานเป็นยุค Make Love Not War ซิปเป็นทารอนสี่สิบสอง กางเกงตัวนี้เป็นหกสี่หก Big E ครับ กระดุมของเขาเป็นกระดุมเบอร์แปดนะครับกระดุมเบอร์แปด ที่หู มีการเย็บด้วยด้ายสีเหลืองตรงนี้เป็นด้ายสีส้มนะครับ กางเกง เป็น Big E ครับ Big E ก็คือ ป้ายส้มของเขา จะเป็น Capital Letter หรือว่าตัว E พิมพ์ใหญ่เป็นป้าย Orange Tab หรือป้ายส้ม กระเป๋าหลัง เป็น Single Stitch ครับ แล้วก็มีการแซกดำที่มุมกระเป๋าหลังซึ่งรุ่นนี้พบเจอกันได้ยากครับที่เป็นหกสี่หกแซกดำมุมกระเป๋า ลักษณะโค้งปีกนกของหกสี่หกจะดูสวยงามกว่ารุ่นอื่นเพราะว่า มันจะดูทรงค่อนข้างจะ balance แล้วก็ค่อนข้างจะต่ำลงมา กางเกงหกสี่หกตัวนี้เป็นตะเข็บแบะนะครับดูจาก ร่องรอยการขึ้นตะเข็บ เป็นหกสี่หกตะเข็บแบะ ปลายขายังเป็นลูกโซ่ครับยังเย็บจบที่ลูกโซ่ มีการโค้ง อย่างนี้เราเรียกว่าโค้งด้ายไว้แล้วก็ใต้ ตะเข็บเป็น single stitch ทั้งสองข้างนะครับ single stitch ทั้งสองข้าง นี่คือเอกลักษณ์ของ Big E นะครับเป็นการเดิน single stitch ป้ายของเขาก็จะเป็น E พิมพ์ใหญ่ ให้ดูอีกตัวหนึ่งครับนี่ก็คือ Big E เหมือนกัน Big E นะครับ ตรงนี้ครับ เป็น Big E เป็นป้ายส้มที่ เป็นตัว E พิมพ์ใหญ่หรือเราเรียกว่า Big E เรามาดูกระดุมกันว่ากระดุมตัวนี้จะกระดุมอะไรเอ่ย เราก็พลิกดูข้างตรงนี้ครับ เป็นกระดุมเบอร์สามเก้าครับ สามเก้า สามเก้านะ อ่าสามเก้านะครับ แต่ตัวนี้เนื้อผ้ากำลังขึ้นแตกลายสวย ตะเข็บเขาก็จะ นี่ครับตะเข็บ คือจะปัดมาข้างหน้าด้าน ด้านซ้ายนี่จะปัดมาข้างหน้า จะบิดมาด้านขวาก็จะบิดไปด้านหลังเป็นผ้า แบบยุคของบิ๊กอีเขาก็เนื้อผ้าเป็นผ้าด้านครับอย่างนี้เราเรียกว่าผ้าด้านกัน ท่านที่เห็น คือหกสี่หกนี้เขาจะมีหลายยุคแต่ยุคที่เขาเริ่มต้นมาก็คือยุคเจ็ดสิบช่วงที่ต่อต้านสงครามเวียดนามนะครับ ก็มีรุ่นหลากหลายนี่ก็คือกลุ่มของหกสี่หกอีกกลุ่มหนึ่ง ตัวนี้เป็นปีเก้าหนึ่งเป็นผ้าหนังเป็ดที่บ้านเราเรียกกัน ยังเป็นของใหม่ ส่วนตัวนี้ เป็นปีแปดสองครับป้ายแบบนี้เป็นปีแปดสอง ก็จะมีคำว่าหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง copyright อยู่นี้ ส่วนตัวนี้เป็นปีแปดศูนย์ครับเราให้ชม หกสี่หกอย่าง จุใจเลยครับวันนี้หกสี่หกคือกางเกง ขากระบอก ปลายขาบาน ปลายขาบานไม่ใช่ขากระบอกครับเป็นกางเกงที่ปลายขาบานออกมาหรือว่าเรียกว่า flare ก็มีเอกลักษณ์สำหรับคาวบอยที่ ต้องเอาไปสวมใส่กับรองเท้าบูทนะครับ รองเท้าบูทมันจะคลุมบูทได้สวยงามมาก และส่วนใหญ่คนที่ใส่กางเกงกลุ่มนี้ได้สวยก็คือ จะต้องเป็นคนที่สูงชะลูดสูงชะลูดแล้วก็ใส่บูท ให้ปลายขามันกลอมบูทพอดีครับ นี่ฮะเป็นกางเกง ที่ปีกนกสวยมากตัวนี้ ขอบคุณมากครับ